สวัสดีทุกท่านครับวันนี้วันที่ 25 เดือนธันวาคมปี 64 นะครับ ก็มาทำการบ้านหุ้นกันซึ่งเราจะนำข้อมูลหลังตลาดปิดเมื่อวันศุกร์นะฮะมาทำการบ้านกันว่ามีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับอย่างไรก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราแล้วก็ร่วมทำการบ้านกัน ในทุก EP นะครับ ก็ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเซ็ตลบไป 4 จุดครับแล้วก็ได้แท่งแดงมาตำแหน่งการยืนก็ยังถือว่าโอเคครับยืนได้ลุ้นอยู่นะครับในตรงนี้เพียงแต่ว่าแท่งสีของแท่งเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยสีแดงไปนิดนึงแล้วก็ตลาดดูเหมือนจะค่อนข้างทรงๆตัวด้วยนะครับแกว่งตัวไม่ไกลไม่กว้างมากนะครับโดยทำไฮอยู่ที่ 1,644 นะครับแล้วก็ทำโลอยู่ที่ 1,637 แกว่งอยู่ประมาณสัก 7 จุดนะครับนะ ก็ไม่เยอะครับไม่ถือว่าเยอะมากแล้วก็ ไม่ได้ดูมีนัยยะอะไรมากในตรงนี้นะเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อในวันจันทร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่สแกนกันหน่อยครับว่า มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับก็ ก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าเราจะปิดคอมเมนต์ไม่ให้คอมเมนต์เพราะว่าวัน EP ที่แล้วลืมปิดนะฮะแล้วก็ เรื่องคือไม่อยากให้พื้นที่ใต้คลิปเนี่ยเป็น พื้นที่สำหรับการถามหุ้นใบ้หุ้นวิเคราะห์หุ้นนะครับ ถามหุ้นกันกลต.เขาไม่ค่อยชอบในตรงนี้เท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างหลีกเลี่ยงที่จะใช้เป็นพื้นที่ในการ สอบถามหุ้นใบ้หุ้นนะครับ โอเค มาดูการบ้านของเรานะครับตัวแรก ก็ปิดคอมเมนต์ไปเลยนะครับ <laughs> ก็ เอาเฉพาะข้อมูลไปแล้วก็ไปทำการบ้านกันต่อเองดีกว่านะครับนั่นก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งแล้ว ตัว ADD นะครับ ADD ตัวแรก ตัวนี้เป็นการบ้าน EP ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะวันนี้ก็มาติดตามนะครับคือ มาได้ดีเกินคาด มาได้ดีเกินคาดครับในคลิปที่แล้วนะครับเราให้ท่านลอง สังเกตแท่งนี้ดูนะครับแล้วก็มี buy signal วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยแทงทะลุแนวต้าน 30.5 ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวคือ ผมมองว่า ลองเสี่ยงดูนะครับลองเสี่ยงตามไปดูไหมหรืออะไรเงี้ยนะฮะโดยมีแนวต้าน อยู่ตรงนี้กลุ่มใหญ่เลยนะครับเนื่องจากมีวอลลุ่มอยู่แถวนี้เยอะครับกลุ่มใหญ่เลยคือ 37.75 ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่กว้างพอสมควรนะจากเทียบจากราคาปัจจุบัน 31.50 แล้วก็ขออภัยครับปัจจุบันนี้ 31.75 โดย 30.50 เนี่ยใช้เป็นจุด stop loss ได้ไหมนะฮะถ้ามันหลุดลงมากลับไปที่เดิมนี่ก็แสดงว่า มันอาจจะไม่ไปละนะครับก็ยอมไปนะครับอาจจะขาดทุนตรงนี้สักบาทนึงอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคนะในแผนตรงนี้ครับลองดูครับลองเอาไปเข้าแผนส่วนตัวดูนะอันนี้ โมเมนตัมออกมาเป็นเชิงบวกแน่ๆเนี่ยตัวนี้นะครับแต่จะไปได้ไกลแค่ไหนอันนี้ก็ต้อง อาศัย ดูหน้างานกันอีกทีวอลลุ่มสูงทีเดียวครับ7ล้านหุ้นนะครับซึ่ง สูงกว่าทุกวันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครับจะเห็นว่า วอลลุ่มค่อนข้างน้อยนะ เทรดกันวันหนึ่งไม่ถึงล้านหุ้นนะครับ จนมาเมื่อ วันที่23นะครับ เทรดกันหลักล้านหุ้นก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ วันที่ 24 7 ล้านหุ้นเกือบ 8 ล้านหุ้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองดู ถามว่าทางเจ้ามือเขายังมีหุ้นอยู่ไหม ยังมีหุ้นอยู่ในเต็มมือเต็มอัตราในตรงนี้นะ ถ้าจะทุบเลยทันทีผมว่าเขาจะไม่ค่อยได้อะไรมาก น่าจะมี ดึงขึ้นสักหน่อยแล้วค่อยทุบลงมา อันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับมุมมองส่วนตัว มาดูตัวถัดไปครับ BEC นะครับ สวยเลยทีเดียวในหุ้นสื่อก็มีดีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะในวันศุกร์ที่ผ่านมานะ ฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งละแล้วก็เราได้เข้าเก็บไปในแท่งท้ายสุดนะครับ แท่งนี้ครับนะฮะราคาก็ 13 กว่าๆนี่แหละนะครับ ในตัวนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ตัว EMA เทรดง่ายนะครับเอาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ สองจุดนี้คือ buy ใช่ไหมตรงนี้ buy ใช่ไหม buy อันนี้ sell EMA เราใช้เส้น 5 วันกับ 10 วันนะ อันนี้ buy นะฮะ เอา buy รอบนี้ได้เยอะเลยนะ แล้วก็มา sell ตรงแท่งนี้นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้กำลังจะเกิด buy อีกรอบ ผมว่าตัวนี้ EMA เทรดได้ดีนะครับ เทรดได้ค่อนข้างดีดูจาก การดูย้อนหลังใน 2-3 รอบล่าสุดนี้นะครับ แนวต้าน มีแนวเดียวที่เห็นตรงนี้คือ 50ขออภัยครับ 18 15.80 นะครับ 15.80 คือหรือว่ายอดดอยเดิมของรอบที่ผ่านมาตรงนี้ ราคาปัจจุบัน 13 กว่าๆตรงนี้ผมว่าได้ลุ้นโดยถ้าหลุดโลตรงนี้ครับ 12.9 หรือ 13 ก็ได้เอากลมๆเลยนะ หรือหลุด 13 เนี่ยเส้นนี้เลยครับ ผมว่า คัดทิ้ง ถ้าหลุด 13 คัดทิ้งแผนในใจเราประมาณนี้นะฮะ ถ้าไม่หลุด ผมจะถือรอแต่ในตัวนี้ผมว่า indicator มันค่อนข้างจะ ชัดนะใน EMA ในตรงนี้ครับ จะขึ้นก็ขึ้นจะลงก็ลงก็ค่อนข้างจะมีกลุ่มมีก้อนมีเทรนของตัวเองที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ สัญญาณ indicator มันเป็น buy signal แต่มันก็ยังไม่ได้เป็นได้สมบูรณ์ 100% นะ มันยังไม่ตัด cross กันนะครับ แต่ว่ามันม้วนเข้ามาหากันละ เพราะฉะนั้นในวันจันทร์ถ้ามันเขียวนะมันจะตัดเลยนะ เขียวหรือว่ายืนสูงกว่านี้สักหน่อยมันจะตัดเลยนะ มันจะเป็น buy signal อย่างเต็มตัวเลย สำหรับตัวนี้ก็คือ BEC นะครับ ลืมพิมพ์ให้ BEC นะครับ ก็มาดีนะครับ ผมดูแล้วก็น่าจะเป็นหุ้นที่ลักษณะของการจับรอบ แต่ว่ารอบของเขาก็จะกว้างนะครับ หลายแท่งหน่อยนะครับ หลายแท่งนิดหนึ่งแล้วก็เป้าหมายก็สัก 15 บาทนะครับ จากปัจจุบันนี้นะครับ 15 บาทกว่าๆนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ สวยCGS วันศุกร์เราได้เก็บเข้ามาละเรียบร้อยนะในตัวเนี้ยก็ บาท 20 กว่าสตางค์นะครับ ที่เก็บไป ตัวนี้ก็บวกอยู่นะครับ สวยจริงนะสวย เดี๋ยวขยายให้ดูชัดนิดนึงนะครับ โอเค ชัดแล้วเนาะ CGS นะครับ CGS คันที่กรุ๊ปโฮลดิ้งนะครับคันที่กรุ๊ปโฮลดิ้ง โอเค มาดู จุดดีดมาเลยจุดดีดนะครับ 1.21 หรือ 1.2 นะแถวนี้ครับนะครับ ฐานอยู่แถวนี้เลย นะครับ แนวต้านนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับจุดที่ใกล้สุดแล้วก็เป็นจุดล่าสุดด้วยที่เขาไปถึงมาแล้วก็ก่อนที่จะ ย่อลงมานะครับ คือ 1.49 นะครับ 1.49 โดยว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะแท่งเนี้ยเขาจริงเข้าราคาไหนก็ได้เพราะว่ามี buy signal ของ EMA มาแล้ว นะครับในตรงนี้ แล้วก็มีความคาดหวังว่ามันจะขึ้นไป ได้ใกล้เคียงแนวต้านหรืออย่างน้อยครึ่งหนึ่งครึ่งทางก็ยังดีก็ได้เยอะแล้วนะครับโดยหลุด 1.21 ยอมทุกกรณี นะครับก็แสดงว่าทุบแล้วตัวนี้ทุบแรงไหมบอกแรงมาก ดึงขึ้นแรงไหมแรงมากเหมือนกันครับทุบทีหนึ่งเห็นไส้เห็นแท่งเทียนไหมครับยาวมากนะครับทุบจากบาท44สตางค์เหลือ จุดต่ำสุดคือบาท26อ่ะโหหายไป เกือบ20สตางค์อ่ะตรงนี้ทุบกันแรงมากครับทุบกันแรงจริงๆนะ แต่ถ้าดึงขึ้นแรงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มีต้องเฝ้านิดนึงนะครับก็ volume 193 ล้านหุ้น volume สูงมากสูงพอที่จะซื้อขายได้เผลอๆบางคนซื้อขายได้2รอบต่อวันเลยด้วยซ้ำนะครับ volume ขนาดนี้นะ ก็อันนี้สำหรับพวกที่เทรดสั้นนะแต่ถ้าใครคิดอยากจะ run สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าไม่กี่แท่งเท่านั้นแหละมันก็จะจบ เพราะตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าถ้ามัน run มัน1แท่งมันกว้างมันค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นเต็มที่3แท่ง4แท่งนะเต็มที่แค่นั้นนะ เผลอๆอาจจะ2ด้วยนะแล้วก็ย้อยลงมานะครับเอาเป็นว่า ถ้ามันไม่ไปเลยแท่งนี้เป็นแท่งสุดท้ายที่มันจะขึ้นสมมุตินะ 1.21 คือคำตอบนะครับหลุดยอม สำหรับ CGS มาดูตัวถัดไปครับชโย ครับชโยกรุ๊ป สวยจริงๆนะครับสวยมากนะครับในตัวนี้ ก็เราจะคัดเลือกหุ้น แนวนี้นะครับใครที่ดูรายการของเราอยู่เป็นประจำนะครับเราความจริงมันจะมีหุ้นตัวอื่นที่อาจจะทำให้ท่านทำกำไรได้ นะครับแต่มันเป็นแนวอื่นไงมันเป็นแบบรูปร่างอื่นนะครับแต่เราก็จะถนัดรูปร่างที่เกิด Golden Cross ของ EMA ใหม่ความจริงตัวนี้เกิดมาตั้งแต่ แท่งก่อนหน้านี้แล้วนะเราไม่หยิบมาเป็นการบ้านเนี่ยอาจจะสแกนไม่เจอนะในวัน ที่23ที่ผ่านมา volume ก็สูงดีด้วยนะครับ volume 22 ล้านหุ้นเลยนะในวันศุกร์ที่ผ่านมา volume น้อยลงมาหน่อย7ล้านหุ้นแต่ก็ไม่ได้แย่ตำแหน่งการยืนก็ดีด้วยนะครับตำแหน่งการยืนก็ดีเพราะฉะนั้น2แท่งนี้ผมว่า น่าตามไปอยู่เพราะมันเป็น buy signal แล้วตัวนี้ถามว่า EMA เทรดได้ไหมผมว่าได้นะครับ อย่างรอบก่อนอยู่ตรงนี้นะแต่รอบก่อนมี false signal นะแต่ไม่ได้เสียหายมากนะ รอบก่อนมี buy อยู่ตรงนี้แล้วก็มันก็ย่อลงมาแล้วมันก็มี buy ขึ้นมาใหม่ ขาดทุนไม่เยอะครับถ้ามี false signal อย่างเงี้ยเพราะว่า จุด stop ตรงเนี้ย นะครับเรา stop ไปแต่ว่าไม่นานไม่กี่แท่งมันก็จะมี buy ใหม่ขึ้นมาให้ งั้นตัวนี้EMA เทรดได้ครับ อย่างเช่นรอบก่อนหน้านั้นที่เขาเทลงมาก็ sell ตรง sell แท่งจุดนี้นะแถวๆจุดนี้ ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ในรอบนี้เป็น buy signal นะครับ แนวต้าน นะครับ1จุดขออภัยครับ 13.90 ฐานราคานะมี 2 ฐานนะครับ ฐานแรก 11.9 นะครับ ฐานนี้เลยที่ดีดมานะครับ อีก 1 ฐานถ้าล่าสุดเขาเรียกว่าฐานรองลงมา ให้ 12.2 ครับแถวๆนี้ครับนะ 12.2 อ่ะ ก็หลุด 12.2 cut ทิ้งไปนะฮะในตรงนี้ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนอาจจะใช้จุดเปลี่ยนเทรนก็ได้นะ จุดเปลี่ยนเทรนผมใช้จุด Golden Cross นั่นคือ 12.4 ครับ 12.5 โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ ถ้าให้ใช้จุด stop loss ใดนะครับ 11.9 12.2 12.5 ผมว่าณจุดนี้ใช้ 12.5 น่าจะโอเคนะครับน่าโอเคว่าอีก 2 อันข้างล่างนะผมว่ามันลึกไปนิดนึง นะครับ12.5 ครับ อันนี้แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 13.9 นะครับสำหรับรอบนี้ ในกรณีที่เขาใจดีดันไปให้ไกลหน่อยนะ แต่ผมก็ ถ้ามันขึ้นดีๆเด็กสักสองแท่งสองแท่งผมว่าพึงพอใจละในรอบนี้นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับว่า จะเลือกขายตรงไหน แต่ว่าเอาไปทำการบ้านเพิ่มเติม <coughs> นะครับ ลองเอาไปใส่ indicator อื่นเพิ่มเติมก็ได้ อันนี้เพราะว่าเราใช้ indicator เดียวนะครับ ในนี้ก็จะเป็นการบ้านง่ายๆ เพื่อที่จะให้ได้เข้าได้ถึงทุกกลุ่มทุกวัยนะฮะ ทุกมือทุก เขาเรียกว่าอะไรอะทุกความเก่าบางคนใหม่บางคนเก่าไงนะครับ ทุกประสบการณ์ในการลงทุนนะครับ ทุกเพศทุกวัยอย่างนั้นแล้วกันนะฮะมาดูตัวถัดไปฮะตัวถัดไป Workpoint นะครับ ก็รูปทรงออกมาคล้ายๆตัวเมื่อกี้นะ BEC อาจจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับสื่อเหมือนกันนะฮะ ก็ ออกมาคล้ายๆกันราคาน่าคบหานะ คือมองว่าไม่ได้แพงนะครับ มองว่าไม่ได้แพงในเชิงเทคนิค เป็นราคาที่มาจากฐานมาเลยนะ เพราะว่าฐานของเขาอยู่ตรงนี้เขาแน่ชัดของเขาอยู่แล้วว่า ฐานของฉันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เส้นนี้เลย ประมาณ 21.2 ใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับ 21.2 ครับ ก็จะลากไปตัวประมาณนี้ครับ หลุดก็หลุดนิดหลุดหน่อยครับ ไม่ได้หลุดแบบพรวดเลย ฐานแน่ชัดชัดเจนอยู่แล้วว่าตรงเนี้ย แถว21นะครับ 21.2 ประมาณเนี้ยไม่หลุดเนี่ยผมว่าได้ลุ้นนะครับ มันทำหน้าที่ได้ดีมาในหลายรอบแล้ว แล้วก็เหมือนจะเกิด Golden Cross แล้วด้วยนะ EMA นะครับในตรงเนี้ย ครับจากฐานขึ้นมา เส้นมาชนกันละถ้าในวันจันทร์มันเขียวนะครับเส้น EMA จะ cross โดยสมบูรณ์นะครับ จะ cross โดยสมบูรณ์เลย ขยายให้ดูนะครับแนวต้านถัดไปนะฮะแนวต้านถัดไป อยู่ที่ 24.70 ครับ 24.70 นะครับ ปลายตรงนี้นะฮะ ก็ลองวัดใจเส้นแนวรับนะฮะว่าไม่หลุดนะฮะคือ 21.2 ถ้าหลุดยอมอย่างเดียว ซึ่งราคาจากปัจจุบันเนี่ยครับ 22.1 หรือว่า 22 ถ้วนหรือว่า 22.2 เราจะขาดทุนประมาณ 1 บาทต่อหุ้น ยอมแค่นั้นนะครับถ้าหลุดไปยอมหลุดต้องหลุดพรวดนะหลุดนิดหลุดหน่อยก็ยังพอได้ลุ้นอยู่อย่างรอบก่อนนะหลุดไปนิดเดียวนะฮะอันนี้ก็ ถ้าหลุดพรวดลงไปก็ยอมอย่างเดียวในตรงนี้นะครับสำหรับตัว Workpoint ก็คล้ายๆตัว BEC ครับอาจจะเลือกเทรดสักตัวก็ได้นะถ้าส่งมันคล้าย ลักษณะการดีดตัวคล้ายๆกันในตรงนี้ ก็ การบ้านของเราเราเลือกมาให้ประมาณนี้นะแต่ตัวอื่นที่สวยๆอะไรมันก็มีอย่างที่บอก แต่มันอาจจะไม่ตรงกับสไตล์ของเราแต่ท่านไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้ไงนะครับหรืออาจจะไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมในช่องอื่นๆหรือว่าอะไรเงี้ยได้อาจจะไปอีกแนวหนึ่งนะครับสไตล์หนึ่งแต่ของเรา หามาได้ประมาณ5ตัวนี้นะครับแล้ว ในวันจันทร์เราจะสแกนเพิ่มนะครับในช่วงเวลา 10 โมงจนถึงบ่าย 4 โมงครึ่งสแกนกันหน้างานอีกทีหนึ่งแต่เราก็จะมาทำการบ้านหลังตลาดปิดนะครับในช่วงค่ำอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็ทำการบ้านร่วมกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ